ฟังก่อนนะโก้ด้วยนะ ค่าที่หนูหากันได้แล้วเนี่ยครูอยากรู้ค่า c ค่า c ค่า c หมายถึงที่มันจะมาทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ค่าไหนใครหาได้ไวก่อน ใครหาได้ไวก่อน เออตอนนี้ชนทิชาเขาไปซุ่มอยู่นะจะบอกให้นะ <laughs> มีลบด้วยครับตกครับอ๋อโอเคโอเคนะ เนี่ยเนี่ยกูอยากได้ค่าตรงเนี้ยที่มาแทนแล้วได้ศูนย์ใครหาได้ก่อน ใครหาได้ก่อนอีล็อกตอกแตก <laughs> อืมใครหาได้ก่อนค่าตรงเนี้ยค่าตรงเนี้ย ค่าที่จะมาหารเนี่ย เออบอกว่าครูยังไม่ตั้งให้เลย เอาเอาก่อนที่จะหาตัวหารครูถามหยิบเลขอะไรมาใส่บ้าง หยิบเลขอะไรมาใส่บ้าง อ่ะหยิบเลขอะไรมาใส่บ้าง อ่ะพิมพ์มาเลยหยิบเลขอะไรมาใส่บ้าง หยิบเลขอะไรมาใส่บ้างครูขอมาขยายมาตรงนี้นะ หยิบเลขอะไรมาใส่บ้างคะลูก ตั้งไว้รอก่อนครูขอตรงนี้นะเทส เออ หยิบเลขอะไรมาใส่คะบ้างคะลูก เลขอะไรเลขอะไรพิมพ์มาพิมพ์มาเลขอะไรที่จะมาใส่ โอ้บุตรโอ้โหสุดยอด แน่มาร์คอ๋อมาร์คด้วยมาร์คตอบตรงคำถามบุตรแต่บุตรได้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแก้วแก้วมาแล้วเว้ยนะ อ่ามีอะไรนะลูกมีเก้ามีสามสิบหก มียี่สิบเก้า แล้วก็มีหกเป็นค่าบวกหมดเลยนะเป็นค่าบวกเอาจอเนาะก็ขยะ อืม อืมโอเคเห็นไหมลูกเห็นไหม กลัวมันจะตัวกระปิบกระป้อย โอเคได้อะไรนะคนแรก บุตรบอกได้ลบสามเอามาดูเอาของบุตรเลยนะบุตรหยิบมาลบสามนะ บุตรถ้าบุตรถูกนะไปเลยสองคะแนนส่วนคนที่ตอบมานี่จะได้คนละหนึ่งคะแนนครูบอกแล้วใครมีปฏิสัมพันธ์ในวันนี้ครูแจกคะแนนอย่างเดียว นะ คะแนนครูแจกเอาไปเลยนะเดี๋ยวจะทำเป็น สะสมแต้มไว้เลยนะเดี๋ยวเก็บเก็บข้อมูลไว้แล้วครูเก็บตอนนี้มีข้อมูลบันทึกไว้แล้วว่าให้ใครเท่าไหร่ อ้าวทำไงตัวแรกเติมอะไรลูก ศูนย์ใครอยากเติมหรือไม่เติมก็แล้วแต่เติมกันงงอ่ะนี่บวกกันใช่ไหมคะเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าคูณสามเท่าไหร่ลูกยี่สิบเจ็ดติดลบด้วยนะคะ ลบยี่สิบเจ็ด สามหกบวกลบยี่สิบเจ็ดเหลืออะไรคะลูก เหลืออะไร เหลือเก้าเปล่าคะอ่าเหลือเก้า อืม ต่อมา เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อีกก็ลบอะไร ลบยี่สิบเจ็ดเนี่ยตรงมันเสียตรงนี้มันไม่มีคำเสียงนะ เออถ้าแบบเป็นมีดอะไรอย่างเงี้ยแต่มีดเนี่ยมัน มันบันทึกวิดีโอไม่ได้เนี่ยนะครูอยากให้พวกเรามีเสียงพวกเราตอบมาเวลาแบบเปิดไมค์ คนอยากจะตอบก็เปิดไมโครโฟนตอบมาครูก็ได้ยินเสียงด้วยไงมันจะสนุกไง เดี๋ยวเดี๋ยวครูขออยากแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ก่อน นะอยากให้เราแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบ มากที่สุดอะอ่ะ ไปไงเหลือเท่าไหร่นะคะลูกเหลือเท่าไหร่ เหลือสอง สามสองเป็นหกได้ลบหกอ้าวเย่ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ นะ <laughs> อ่าชนทิชาก็ได้ลบสามใช่ไหมลูกได้ตรงกับเพื่อนอ่ะ ต่อไป ไปเขียนไปเขียนแบบนี้เลยค่ะ ไปเขียนแบบนี้เลย ใครเขียนมาไวก่อนไปเขียนแบบนี้เลยค่ะ อ่าเอาบรรทัดแรกเขียนแบบนี้ก่อนก็ได้อ่าเขียนแบบนี้เขียนอยู่ในรูปนี้ก่อนจากค่าที่ได้ เอาละจากที่ได้เนี่ยเอาที่มาเขียนยังไงเนี่ยมาเขียนยังไง พิมพ์มาเลยค่ะลูกพิมพ์มาเลย นะโอ้โหอลิสา นะลูกสาวเอิญครูไวนะยิ่งกว่าลิงลมนะโอ้โห <laughs> มีเพื่อนแบบว้าวด้วยนะ เอาเอิญมาแล้วนะเอิญเอิญบอกว่าได้ x บวกสามซึ่งมาจากนี่นะ ลบสามก็ลบเจอลบก็กลายเป็น x บวกสาม อ้าว อ๋อเอออาเอิญเอิญแยกมาเป็นสุดท้ายเลยลิงดำครับ <laughs> ดูเสียงหัวเราะโว้ยเออนะ เฮ้อ <laughs> อ้าวเดี๋ยวของของเอิญเขาได้ สาม เอ็กซ์ บวกสองแล้วก็ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเดี๋ยวพอดีเพื่อนเขาเป็นอ่าทำจนบรรทัดสุดท้ายเลยนะเขาแยกจนสำเร็จไวเกินนะ <laughs> อ่ะอ่ะเขียนตรงนี้ก่อนพอดีเพื่อนยังไม่ได้เขียนบรรทัดนี้ที่มีเก้าใครเขียนมาก่อน ใครเขียนบรรทัดนี้ก่อนเพื่อนเอิญครูให้นะเอิญครูให้นะเดี๋ยวถ้าถูก พอดีหนูทำคำตอบจนสำเร็จละแต่ครูขอบรรทัดเนี้ยที่เขียนอยู่ในรูปที่มีเก้า เก้าแล้วก็สองใครตอบมาเร็วๆค่ะลูก เก้า เก้าแล้วก็สองเออนะให้คะแนนนะคะ เก้า เก้าแล้วก็สอง อ่า เนี่ยเนี่ยใส่ตรงเนี้ยที่มีเก้า เก้าแล้วก็สองเขียนยังไงตรงเนี้ยวงเล็บเนี้ยเอาเฉพาะแค่ตรงเนี้ย เอาเฉพาะแค่ตรงเนี้ย อ่าเร็วๆเร็วๆพิมพ์ไวๆไวๆไวๆกำลังสองบอกว่าครูครับพิมพ์กำลัง <laughs> เออพิมพ์กำลังยังไงเอาเป็น x สองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลูกนะ x สองเดี๋ยวครูอ่านเนี่ย เออพิมพ์กำลังได้ด้วยทำไงเนี่ยเอิญนะ เออมันพิมพ์กำลังได้เลยนะสอนครูบ้างนะ x บวกสามอ้าวหยิบเก้ามาเดี๋ยวดูของเอิญนะ ได้เป็น เก้า x กำลังสอง บวก เก้า x อันนี้อ่านจากของเอิญนะแล้วก็บวกสองอ่าถูกไหมลูกอ้าวเก้ามาเก้ามาสองถูกต้องนะคะ ถูกต้อง อ่าชนทิชาช้ากว่าเอิญนะบอกแล้ว <laughs> บุตรบุตรบุตรลองถามลองถามเอิญกับชนทิชาดิว่า พิมพ์ไงอ่ะเออเออครูก็ไม่รู้พิมพ์ไงอ่ะเออยกกำลังเนี่ยสอนครูบ้างนะอันนี้อันนี้เป็นครูได้นะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวครูขอไปดูคำตอบของเอิญที่แยกมาแล้วเสร็จแล้วเอิญก็ตอบตอน x บวกสาม วิวไปไหนวะเนี่ยวิวไม่เงียบเลยวันนี้วิวอะนะ อ่ะ เอิญเขาได้เป็น สาม x บวกสอง แล้วก็ สาม x บวกหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวเรามาเช็คกันเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าถูกไหมที่เพื่อนเขาแยกไว้อันนี้คำตอบของเพื่อนนะลูก อ่ะขั้นแรกดูนี้ก่อนสองใช่ไหมสองตัวนี้ก็ต้องได้มาจากตัวหลังกับตัวหลังคูณกันไหมสองคูณหนึ่งได้สองโอเคถูกต้อง เห็นไหมสองคูณหนึ่งได้สองถูกต้องต่อมาจะเช็คตัวนี้อ้าวไกลไกล ไกลไกลอ่านี้ได้อะไรสองสามเป็นอะไร หก x สามคูณหนึ่งเป็นสามได้ สาม x หก x บวก สาม x กลายเป็น เก้า x โอ้โหถูกต้อง สุดยอดสุดยอด น่า ไม่ทันอ่ะกดค้างเลขที่จะยกกำลัง <laughs> กดค้างเลขที่จะยกกำลังอ๋อ อ๋อขอบใจมากเอิญนะเอิญ <laughs> เอาเปลี่ยนชื่อเอิญนะ เออมันครูหัวเราะอยู่คนเดียวเนี่ยสงสัยครูกินยะกินข้าวกับอะไรไม่รู้นะดู คึกน่าดูเลยนะ อ่ะ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมหรือว่าสองตัวอย่างพอแล้วครูเอาใบงานมาเลยค่ะ นะถ้าเอาอีกบอกเอาอีกเอาอีกกี่ข้อเอาจะเอาตัวอย่างอีกกี่ข้อหรือบอกว่าถ้าพอพออะไรอย่างเงี้ยเออหนูทำได้แล้วค่ะหนูขอใบงานเลย อ่า เอาตามใจพวกเราเลยนะคะเอาอีกอ่าบุตรบอกเอาอีกเอาค่ะ <laughs> นะแก้วบอกเอาอีกกี่ข้อเอาอีกกี่ข้อ เอาอีกกี่ข้อจะได้แข่ง <coughs> ไหนเสียงวัวแล้ว เอาอีกกี่ข้อ เอาสัก ข้อหรือสอง อันน่าจะรู้วันแล้วนะนะเออ อ่าเพื่อนบอกเอาอีกเดี๋ยวจะได้แข่งบอกว่าที่เอาอีกไม่ใช่เราจะจะเอาคะแนนจากครูสินะ เอาอีกสองข้อโอเคอ่ะเอามาอีกครับหนึ่งข้อค่ะแก้วเอาขอคอมเมนต์แรกแล้วกันขอเป็นเพิ่มอีกสองข้อแล้วกันอ่ะ สองข้อข้อที่เก้าเอาให้ไวนะเอาให้ไวนะดูฟังคำถามครูนะ ฟังคำถามครูนะจะบอกว่า ในไลฟ์นี้นะคะ ในในกลุ่มของเรานี้มีท่านผอ.อยู่ด้วยนะคะ <laughs> พวกเราตอบมานี่ เดี๋ยวผอ.มาดูนะก็จะชื่นชมพวกเรานี่แหละนะคะมีความตั้งใจเรียนนะคะ อ่า ข้อที่เก้าข้อที่เก้า